เออได้เออส่งมาให้พี่เก๋ เออว่ะดีว่ะ
ขอโทษนะคะ ขอเดินไปฝั่งนู้นหน่อยนะ
นี่ครับผมหนึ่งสองสาม
ขวาสุดเลยครับขวาสุดเลยครับ
พี่การครับรบกวนพูดเล่าถึงเรื่องราวที่ผ่านมาเลยครับว่าเกิดเหตุอะไรยังไงขึ้น
อ๋อเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็เริ่มต้นมาจากวันที่สามกันยานะคะเอ่อ
มองมองกล้องเลยครับ
พี่ก็ นอนหลับอยู่ประมาณแปดเก้าโมงเช้าเนี่ยนะคะแล้วอยู่ดีๆพี่เสกเขาก็เดินขึ้นมาแล้วก็อ่ามาตบตีแล้วก็ทำร้ายข้าวของพี่แบบที่โพสต์ไปแล้วอะค่ะนั้นแจ้งไปแล้วอะค่ะ เสร็จแล้วเขาก็เดินลงไปพี่ก็นอนต่อสักพักแล้ว แม่บ้านก็เลยขึ้นมาบอกว่า ให้คุณการออกไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเสกเขาคลุ้มคลั่งอะไรเงี้ยพี่ก็เลยออกมาตั้งแต่วันนั้นก็เลยยังไม่ได้เข้าไปอีก
ก่อนหน้านี้ก่อนน่าจะเกิดเหตุการณ์วันนั้นขึ้นฮะมีเหตุการณ์อะไรเกิดมาก่อนหรือเปล่าพี่
เหตุการณ์ก็คือพี่ไม่ได้คุยกับเขาเมื่อตั้งแต่ประมาณวันที่สิบแปดสิงหาเนี่ยเนื่องจากเขาพูดจาไม่ดีกับพี่อะไรเงี้ยพี่ก็เลยเอ่อ ไม่คุยไลน์ก็ไม่ตอบไม่รับสายอะไรเงี้ย ก็ จนกระทั่งถึงวันนั้นเขาอะไรก็ไม่รู้ก็เลย เป็นอย่างนั้นนะคะ
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นปัญหาที่บอกว่าพาคุณหมอเข้าไปหาพี่เสกไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปน่าจะประมาณอ่าต้นปีเขาก้าวร้าวขึ้นแล้วก็อืม
ค่ะ
บ้าค่ะแบบ
ค่ะ
คลุ้มคลั่งก้าวร้าวแล้วก็พูดแต่เรื่องแบบเรื่องเจ้าตัวเองเป็นเจ้าเงี้ยพี่ก็เลยไม่ไม่ค่อยอยากคุยกับเขาอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่ะเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะที่พาคุณหมอเข้าไป
วันที่พาคุณหมอเข้าไปน่าจะเป็นวันที่สิบแปดหรือสิบเก้ากันยาเนี่ยคือ อ่าพี่ก็ได้ปรึกษากับคุณหมอสองคนมาระยะหนึ่งแล้วคุณหมอเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะเข้าไปคือพาเข้าไปแบบไม่ให้ใครรู้อ่ะ พี่ก็พาคุณหมอเข้าไป วันนั้นประมาณบ่ายสามมั้งคะ เสร็จแล้วพอเขาเห็นคุณหมอเขาก็แบบ เขาก็ปิดประตูขังตัวเองไว้ในห้องนั้นเป็นประตูกระจก แล้วคุณหมอก็ไปพูดแบบคือประมาณว่าขอเข้าไปแค่คนเดียวจะแบบไป แบบประมาณไปคุยว่าอาการแบบยังไงคือไปแบบสังเกตอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ให้เข้าเขาก็ด่าคุณหมอไอสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็ นั่นแหละแล้วคุณหมอก็รอสักพักหนึ่งแล้วก็กลับกัน ค่ะ
คือที่พี่กานต์ตัดสินใจพาหมอเข้าไปเป็นเพราะว่าเข้าใจว่าพี่เสกกลับไปใช้ยาอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือที่พี่พี่เสกเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปก้าวแล้วแบบแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าเนี่ยมานานมากละแล้วคราวเนี้ย แล้วเขาก็แบบบ้าอำนาจตลอดเวลาก็เลยปรึกษาหมอหมอว่ายังไงก็ต้องรักษาถ้า มันก็มีสองอย่างคืออาจเป็นโรคแบบจิตเขาอะโรคจิตหนึ่งแล้วก็ใช้ยาอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ทั้งสองอย่างพี่คิดว่าทั้งสองอย่าง
หลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาลคราวที่แล้วที่พี่กานต์อยู่กับพี่เสกตลอดค่ะได้เห็นเขาได้กลับไปยุ่งกับยาเสพติดไหมคะ
อันนี้คือ
ไม่ไม่เขาเขาปิดความลับเขาทำโดยที่ไม่บอกใครแต่ว่าคนในวงอะรู้ดีคนในวงคอยเตือนพี่ตลอดแต่ว่าพี่ก็แบบ ก็ยังแบบสงสัยว่าใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพี่
แต่ว่า
เตือนว่าใช้ใช้ยาอยู่
ใช่ค่ะ
แสดงว่าพี่กานต์ก็เชื่อส่วนหนึ่งว่าคือยังใช้ยาอยู่
จากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปไงคะ พฤติกรรมที่ก้าวร้าวมาก แล้วก็แบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนพี่เสกเขาคือเยอะ
พฤติกรรมที่มีความก้าวร้าวมากที่สุดคืออะไรครับ
ก็คือแบบอยู่ดีก็เดินมาตบพี่อย่างเงี้ย โดยไม่มีสาเหตุ บางครั้งก็แบบเอางานเข้าไปให้ดูอย่างเงี้ย นั่งคนละโซฟาเงี้ย ก็เดินลุกขึ้นมามาตบอะไรเงี้ย แบบมันมันไม่ใช่แล้ว ปกติเสกก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะคะ
อืม
เหตุการณ์ไหนที่ทำให้พี่กานต์ทนไม่ไหวคะพี่จนถึงขั้นออกจากบ้านแล้วก็อยากจะขอหย่า
เหตุการณ์ก็ที่เขาบ้าอำนาจเนี่ยมันสะสมอะค่ะ แล้วก็เขาก็ทำลายแก้วช็อตสะสมของพี่อะประมาณแบบพันสองพันใบอะค่ะ
อืม
เหมือนตอนนี้ก็คือพี่เสกได้ดำเนินการฟ้องหย่าทางคุณหมอแล้ว
นี่
พี่ไม่รู้นะว่าเขาฟ้องฟ้องว่าฟ้องหย่าหรือฟ้องอะไรพี่ก็ไม่รู้เพราะหมายศาลมันน่าจะส่งไปที่บ้านพี่ยังไม่เห็นค่ะ
ก็ แต่กับตัวพี่
พี่
เพราะทนไม่ไหวแล้วเหรอ
แล้วตอนนี้ต้อง
ไม่ทนแล้วค่ะ มันมันหนักเกินไปค่ะ
พี่กานต์ได้มีมีการพูดคุยกับพี่เสกไหมหลังจากที่ออกจากบ้านวันนั้นแล้ว
ความ ไม่มีแต่เขาส่งไลน์มา
อืมลายลายอันนั้นที่
ส่งไลน์มาด่า
ลายที่เราเห็นกันใช่ไหมครับ
พี่ใช่แล้วมันมันมีเยอะกว่านั้น แต่พี่แค่เอาออกมาบางส่วน
แต่เขาทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเราต้องการจะแบบหย่า
มันอยู่กันไม่ได้แล้วค่ะ ขนาดเนี้ย ตัวเขาคงต้องการจะหย่า พี่ก็ต้องการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรื่องมันไป
ขออนุญาต
คือเขาก็ไม่ได้ยื้ออะไรใช่ไหมคะ
ถึงไหน
คือยังไม่มีการคุยกันเลย พี่ก็รอให้เขาแบบ เออส่งข้อความมาจะหย่าหรือไม่หย่ายังไงก็นัดมา พี่ก็โพสต์ไปแล้วอะไรก็ไม่เห็นจะจะแบบติดต่อพี่กลับมาเลยว่าจะหย่าอย่างเงี้ย
เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาค่ะทั้งทางฝั่งของพี่กานต์ก็โพสต์พี่เสกก็โพสต์หลายคนก็มองว่าเอ๊ะเป็นการประจานฝ่ายกันตรงข้ามหรือเปล่าทั้งๆที่เป็นสามีภรรยากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ได้ประจานค่ะ คือมันแบบไม่รู้จะคุยกันได้ทางไหนอะนอกจากทางนี้ เพราะทางพี่เสกนี่ก็มีคน ครอบงำเขาไว้อยู่หลายคนอะไรเงี้ยมันคือมันคุยกันไม่ได้
อืม
มันต้องแบบต้องให้ทุกคนเห็นด้วยว่า
พูดผ่านสื่อ
เขาผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีบุคคลมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะคนที่อยู่รอบตัวพี่เสกที่พี่กานต์คิดว่า
ค่ะ คนคนรอบตัว เขาค่อนข้างจะเป็นคนเชื่อคนง่ายอยู่ใกล้ใครก็เป็นแบบนั้นนะคะ
ทาง
เขาจ้างมาทำอะไรบ้างคะ
ก็จัดการการเงินเห็นน้องเพิ่งบอกเมื่อกี้ว่ามันมีใบมอบอำนาจว่าให้จัดการทุกอย่างเกี่ยวกับทุกเรื่องรวมถึงการเงินด้วย พี่ก็ไม่แน่ใจแล้ว ประมาณตอนที่พี่ออกมาได้ประมาณเกือบเดือนเนี่ย ได้ข่าวนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีการใช้เงินออกไปสิบกว่าล้านอะไรเงี้ย พี่ก็เลยแบบ มันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
คนนี้คือคนในครอบครัวของพี่เสกเองหรือว่าเป็นคนนอกครับ
หมายถึง
หมายถึงคนที่ดูแลครอบครอบงำพี่เสกอยู่อะ
คนที่จ้างดูแลเรื่องเงิน
คนนอกค่ะครอบครัวเขาไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่ อ๋อแล้วแล้ว
เรารู้จักเขาไหมคะพี่
อ่า
เรารู้จัก
เรารู้จัก
อ่ารู้จักบางคน
ทางครอบครัวพี่เสกว่าไงบ้างอะครับ
การไม่ได้คุยกับครอบครัวเขาเลย ครอบครัวเขายังไม่ไม่มายุ่งอะไร
อืม
พี่การขอย้อนไปวันนั้นพี่การไปแจ้งความมาใช่ไหมคะล่าสุด
ที่โดนทำร้ายร่างกาย
พี่ไปแจ้งทีหลังนะคะ
อาทิตย์ที่แล้วครับ
อ่าใช่ใช่
อันนี้คือแจ้งความในข้อหาอะไร
ไปแจ้งในข้อหาอะไรคะ
ข้อหาข่มขู่ทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำลายทรัพย์ทรัพย์สินจำไม่ได้แล้วอะไรอีก
อันนี้เหตุเกิดที่ไหนครับพี่การ
ที่บ้าน
ที่บ้านนี่คะ
ที่บ้าน
นันทวัน
อ๋อสายไหม
คือ
ที่
ทนไม่ไหวแล้วก็เลยอยากต้องการจะขอหย่าด้วย
ก็คือจุดประสงค์หลักๆจริงๆอ่ะต้องการให้เขาเนี่ยเข้าบำบัดหรือว่ารักษาโรคที่เขาเป็นอยู่ก่อน แต่ว่าเขาถ้าเขาจะหย่าเลยก็หย่าได้ แต่ยังไงก็ขอให้เขาแบบอยากให้ทางผู้ใหญ่ใครก็ได้เนี่ยช่วยที่จะบังมีกฎหมายมันมีพรบที่จะบังคับรักษาตัวอยู่นี่เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย อืมแต่ว่าคือตอนนี้พี่ขอความช่วยเหลือไปหลายหลายหน่วยงานแล้วแต่คือไม่มีใครกล้าประมาณว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบเซนซิทีฟเราอาจคิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือถ้าไม่ไปอยู่ในนั้นจริงๆอ่ะจะไม่รู้หรอกต้องไปอยู่เพราะเขาก็คล้ายๆแบบสองบุคลิกอ่ะก็คือทำงานได้ก็แบบบางทีไปสัมภาษณ์รายการวูดดี้หรืออะไรก็ดูปกติอะไรเงี้ยแต่อีกบุคลิกหนึ่งก็คือก็จะแบบหลอนๆตอนประมาณดึกๆอะค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยยังรักกัน
อย่างเรื่อง
เหมือนเดิมเลยไม่รักแล้วค่ะเพราะ
อยู่ไหมคะ
แต่เหมือนที่พูดมา
ว่าเขาทำเกินไปอ้าว
พี่การเหมือนยังเป็นห่วงเขาอยู่
เป็นห่วงเพราะว่านั่นมันคือพี่ยังอยู่ในสินสมรสแล้วก็นั่นมันคือปากท้องลูกพี่ไง
พี่การมองมองกล้องมอง
อย่างเรื่องทำร้ายร่างกายอะค่ะพี่กันวันก่อนที่ไปสัมภาษณ์พี่เสกล่าสุดเขาบอกว่าทำร้ายเป็นเรื่องปกติทำมาตลอด
ทำเขาทำ เขาทำร้ายร่างกายมาเรื่อยๆตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะ
เราก็ทนใช่ไหมคะ
การมองกล้องหน่อยจ้า
ค่ะ
พี่การงั้นขออนุญาตถามถึงเรื่องลูกหน่อยครับว่าพี่การได้มีโอกาสพูดพูดคุยกับลูกบอกลูกก่อนในเรื่องที่ว่าจะหย่ากับพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ลูกไม่ต้องบอกลูกเขาก็รู้เองอยู่แล้วว่ามันไม่สามารถกลับไปอยู่ด้วยกันได้อีกแล้ว
ตอนนี้พี่การเองก็เอาลูกออกมาไว้ที่บ้าน
ลูกเขาพูดเอง
ตอนนี้ลูกๆอยู่กับพี่การครบหมดเลยไหมคะ
อยู่กับพี่ ค่ะและ
น้องๆว่ายังไงบ้างคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
น้องๆเขาต้องอยู่กับพี่อยู่แล้วแล้วเขาบอกว่ายังไงก็ไม่มีทางกลับไปคืนดีกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะล่าสุดเมื่อวานน้องๆเขาก็เข้าไปจะไปเอาชุดนักเรียนแล้วก็อุปกรณ์การเรียนคือมันเหมือนสามปีที่แล้วเดะเลยแต่ว่าพี่ไม่ได้ไปนะพี่ให้น้องพี่พาไปเขายังไม่ให้ลูกเข้าบ้านเลย
อย่างพี่เสกเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นคนดูแลลูกตลอดที่อยู่ในบ้านแต่ว่าแบบพี่การอาจจะออกไปข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่การว่าตรงนี้ยังไงบ้างคะ
เขาดูแลนั่นหมายถึงว่าเรื่องการเงินไงฮะแบบอ่าเพราะว่าเขาเป็นคนหาเงินใช่ไหมคะเป็นหลักของครอบครัวแต่ว่าเรื่องแบบความรู้สึกหรือว่าการเอาใจใส่ลูกเขาไม่ได้เคยสนใจค่ะพี่โทรไปเช็คตอนที่พี่ออกมาโทรไปเขายังไม่เห็นหน้าพ่อเลยขนาดอยู่บ้านเดียวกันเลย
ทางทางพี่เสกได้มีโอกาสพูดคุยกับลูกบ้างไหมครับพี่การพี่การพอจะรู้ไหมครับ
น่าจะน่าจะคุยเมื่อวานนี้ว่าจะขอเข้าไปในบ้านแล้วเสกบอกว่าไม่ให้เข้าไปอะค่ะ
พี่การได้มีการเก็บหลักฐานเกี่ยวกับเอ่อที่ว่าจะฟ้องหย่าพี่เสกไว้บ้างไหมครับ
กูตั้งให้ดังๆ
มีเยอะแยะค่ะ
คือณตอนนี้คือยังไงก็ยืนยันว่าจะฟ้องหย่าใช่ไหมคะหรือว่าจะรอทางพี่เสก
ก็เดี๋ยวรอพี่อาจจะฟ้องหย่าด้วยเขาเขาฟ้องหย่าพี่ไปละคะ
เขาบอกว่า
ตอนนี้เขากำลังเตรียมหลักฐาน
เตรียมหลักฐาน
ทนายอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาฟ้องหย่ามาพี่การจะ
พี่ก็ฟ้องกลับไป
ฟ้อง
แต่
คือรอท่าทีทางนู้นก่อน
ค่ะ
เห็นว่ามีเรื่องผู้หญิงคนอื่น